بسم الله الرحمن الرحيم. <clears throat> إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. นะครับ นาซีฮัตยามเช้าสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มพลังอีหม่าน และก็เป็นเกราะป้องกันตัวเราให้พ้นจากสิ่งไม่ดีทั้งปวงนะครับ เราในฐานะที่เป็นมุสลิมและก็เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จะต้องอยู่แบบผู้ที่มีตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในทุกเรื่องไปในการดำเนินชีวิตของเรานะครับ วันนี้จะมานาซีฮัตเกี่ยวถึงเรื่องภัยร้ายของการนินทา และก็การใส่ร้ายป้ายสีบุคคลอื่นๆนะครับ ในเรื่องของการนินทาเนี่ย อิสลามให้ความสำคัญในระดับต้นๆ เพราะว่าบทลงโทษมันรุนแรง ถือว่าเป็นหนึ่งในบาปใหญ่เช่นเดียวกัน เพราะว่าในซูเราะห์อัลฮุมะซะห์เนี่ยได้กล่าวถึงการนินทา แล้วก็การใส่ร้ายป้ายสีกันนะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามเหล่าซอฮาบะห์ว่า ท่านทั้งหลายทราบหรือไม่ว่าการนินทานั้นคืออะไร เหล่าซอฮาบะห์ตอบกับท่านนบีบอกว่า อัลลอฮ์และท่านรอซูล อัลลอฮ์และรอซูลนั้นทรงรู้ดียิ่ง ท่านรอซูลตอบว่าการนินทาก็คือการถึงพูดถึงคนคนอื่น หรือถึงพูดถึงพี่น้องของท่านนี่แหละ แต่ว่าเขาไม่ชอบในสิ่งที่ท่านพูด คือพูดจาลับหลังนะครับ แล้วก็ซอฮาบะห์ก็ถามท่านรอซูลว่า แม้ว่าเรื่องที่พูดถึงเขานั้นเป็นเรื่องที่จริงกระนั้นหรือ ท่านรอซูลก็ตอบว่า การพูดถึง บุคคลอื่น ในเรื่องที่เขาไม่ชอบนั้น แม้ว่าสิ่งที่พูดนั้นเป็นเรื่องที่จริงถือว่าเป็นการนินทา ถ้าหากว่าพูดไปถึงเขาแล้วเรื่องนั้นไม่จริงก็ถือว่าเป็นการใส่ร้ายเขานะครับนี่เป็นคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็บทลงโทษ ในดุนยานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโดยเฉพาะเรื่องการใส่ร้ายนี่ มีบทลงโทษด้วยนะครับ อย่างเรื่องการดื่มเหล้าเนี่ย จะให้เฆี่ยนประมาณ80ที นะก็ตามลดหลั่งตามไปว่ากินเยอะกินน้อยหรือว่ากินอยู่เป็นประจำก็มีบทลงโทษ เห็นสมควรแต่ว่าเรื่องการใส่ร้ายกันเนี่ยรู้สึกว่าโทษประมาณสัก40ทีหรืออะไรเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนในอาซาบกุโบรล่ะ ในอาซาบกุโบรก็มีเรื่องของการนินทาอยู่ด้วยนะครับ เราจะดูหะดีษที่ท่านรอซูลได้ผ่านกุโบรหนึ่งแล้วก็ ท่านรอซูลได้ปักไม้อินทผลัมไว้นะ อีกคนหนึ่งน่ะฉี่ไม่ล้างหรือล้างไม่เกลี้ยงอีกคนหนึ่งชอบนินทาผู้อื่นนะเรื่องของอาซาบกุโบร ส่วนในซูเราะห์ฮุมาซะห์เนี่ยจะพูดถึง การ นินทาและก็ ใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็ บั้นท้ายแล้วก็จะลงนรก ในซูเราะห์อัล ฮุมาซะห์เนี่ยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัยลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะห์ ความหายนะ จงประสบ แต่ทุกผู้นินทาและก็ผู้ใส่ร้ายผู้อื่นนะครับ ความหายนะเนี่ยอัลลอฮ์จะเปิดซูเราะห์เริ่มซูเราะห์ วัยลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะห์เราไปดูอันซูเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีน วัยลุลลิลมุตัฟฟิฟีนความหายนะความวิบัติ จงประสบกับบรรดาผู้ที่ทำให้บกพร่องในการชั่งตวง แล้วก็อีกซูเราะห์หนึ่ง วัยลุลลิลมุศอลลีน ความหายนะหรือความวิบัติเนี่ย จงประสบกับบรรดาผู้ที่ละหมาดและจะเป็นยังไงต่อก็ อายะห์ต่อไปก็จะเอามาอธิบายในเรื่องนั้นนะครับ ส่วนในซูเราะห์นี้ก็อธิบายบอกว่า อัลลซีนะญะมะอะมาลาวะอัดดะดะ ซึ่งเขาสะสมทรัพย์สมบัติและก็มันนับมันอยู่เป็นประจำนะครับ ลักษณะของคนที่อะไรชอบนินทาลักษณะคนที่ชอบใส่ร้ายป้ายสีนะลักษณะก็ชอบสะสม ทรัพย์สมบัติแล้วก็พยายามนำออกมานับ เนี่ยนะ ไม่ได้นับว่ามันจะหายไปไหนหรือนับให้มันบกพร่อง เพราะว่าเขาไม่ได้บริจาคมันเราบอกลักษณะว่าไม่ได้นำบริจาคนับเพื่อให้ดูว่ามันคงเท่าเดิมไหมหรือมันจะเพิ่มไปกว่าเดิมนั้น ยะฮซิบุอันนะมาละฮูอัคละดะโดยคิดว่าทรัพย์สมบัติของเขานั้นจะทำให้เขาอยู่ได้ตลอดไปนะครับ เข้าใจว่า ทรัพย์สินเงินทองที่เขาได้มานะดีที่สุดแล้วในดุนยานะครับเขาไม่คิดว่าเขานั้น จะจบชีวิตหรือเสียชีวิต ในบั้นปลายชีวิตเขาหรือในช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาไม่คิดว่าเขาน่าจะตายเขาคาดว่าทรัพย์สมบัติเนี่ยจะทำให้เขามั่งมีแล้วก็อยู่สุขสบายในดุนยาแบบที่ลืมตายไปเลยนะครับ กัลลาลายุมบะซันนะฟินฮุตมะ อัลลอฮ์บอกต่อว่า ไม่ใช่เช่นนั้นเลยแน่นอนเขาจะถูกโยนลงไปในไฟนรกอันฮุตมะ วะมาอัดรอกะมัลฮุตมะและอะไรเล่าที่ทำให้เจ้ารู้ว่า ไฟนรกอันฮุตมะนั่นคืออะไรนะครับ นารุลลอฮินมูกอดะคือไฟของอัลลอฮ์ที่ถูกจุด ให้ลุกโชนนะครับมีหะดีษนะครับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าว ถึงว่า ลักษณะของไฟนรกเนี่ย มีหะดีษนะครับได้รายงานเล่ามาว่า ไฟนรกนั้นถูกจุดขึ้นเป็นเวลา 1,000 ปีนะครับ จนกระทั่งมีสีแดงนะครับลักษณะแรกคือ 1,000 ปีมาเนี่ยไฟนรกจะเป็นสีแดงและมันจะถูกลุกไหม้เป็นเวลาอีก 1,000 ปี จนไฟนั้นเป็นสีขาว และมันก็จะถูกลุกไหม้ต่อไปอีก 1,000 ปี จนเป็นสีดำ ดังนั้นมันจะเป็นสีดำทึบ เนี่ยเราได้บอก หะดีษได้อธิบายถึงลักษณะอันฮุตมะห์ ว่ามันจุดขึ้นมาแล้วทีละ 1,000 ปี 1,000 ปีลักษณะมันก็จะมีความ เข้มข้นโดยที่มีดำทึบเลยนะครับที่มีความหนักหน่วง อัลลตีตัตเตลอุอะลัลอัฟอิดะห์ซึ่งมันจะลุกไหม้เข้าไปในหัวใจ อินนะฮะอะลัยฮิมมุซอดะห์แท้จริงมันจะลุกไหม้คุมบนพวกเขาอย่างมิดชิด นะครับไฟนรกนะครับ ลักษณะ มันจะกินลามเข้าไปยันหัวใจเวลาไปในวันกิยามะห์บางหะดีษนะครับ ได้เล่าถึงลักษณะ คนที่ลงไปในนรกนั้นนะร่างกายนั้นใหญ่โตนะครับบางหะดีษเล่าถึงว่า กว่าจะเข้าไปหนึ่งชั้นผิวหนังเนี่ยใช้เวลาเดินทางในดุนยาเนี่ยเดินทางด้วยเท้าเนี่ย3 วันนะครับ แสดงว่าในนรกเนี่ยมนุษย์เนี่ย ร่างกายนั้นใหญ่โต เมื่อไปอยู่ในนรกแล้วกว่าจะเข้าไปทีละชั้นกว่าจะเข้าไปถึงหัวใจเนี่ย ใช้เวลาเดินทางนะครับดังนั้น การที่จะทำให้เจ็บปวดได้ ในนรกนั้นนะ ร่างกายมนุษย์นั้นจะต้องมีลักษณะ พิเศษที่เราจะทำให้เกิดขึ้นในวันกิยามะห์ ฟีอามาดิมมุมัดดะดะ อยู่ในสภาพ ของเสา สูงชะลูด <coughs> เสาสูงชะลูดนะครับคือเสาที่ สูงขึ้นไปนะครับ อัลลอฮ์เปรียบมาเหมือนกับเสาสูงชะลูด มนุษย์เวลาถูกลงโทษเนี่ยอัลลอฮ์จะตึงล้มก็ไม่ล้มนั่งก็นั่งไม่ได้ยืนตั้งงานสูงเหมือนกับเราเห็นเสาไม้หรือต้นไม้ที่ยืนตายแล้วสูง ชะลูดประมาณนั้นอัลลอฮ์ให้เล่าให้ฟังว่าลักษณะเหมือนกับเสาชะลูด ที่ล้มก็ไม่ล้มยืนอยู่งั้นแหละครับยืนอยู่ สูงตั้งงานอย่างนั้น นะครับในซูเราะห์อัลฮุมะซะห์เนี่ยอัลลอฮ์ได้เล่าถึงลักษณะ คนที่อะไรชอบนินทาในดุนยา แล้วก็ ใส่ร้ายป้ายสีนะครับดังนั้นลักษณะอย่างเนี้ยนะครับ เราจะต้อง ห้ามตัวของเราแล้วก็ปรามคนรอบด้าน คนในครอบครัวของเราให้ห่างไกลในเรื่อง ภัยสิ่งที่ไม่ดีในเรื่องของการไปพูดถึงเรื่องคนของอื่นในเรื่องที่ เป็นการหมิ่นเกียรติของคนอื่นแล้วก็ใส่ร้ายเขานะครับดังนั้นนะครับขอพี่น้องให้เราระมัดระวังตัวในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการนินทาและก็ใส่ร้ายผู้อื่นนะครับอะกูลิกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีมาลีวะกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์